หลบเข้าหลุมให้หมดเลยความปลอดภัย้นี่
โอ
หลุมปลอดภัยรู้แย่อะไร
ปกติล้างแค่คนเดียวพอแล้ว แล้วให้คนหนึ่งไปก่อ
รู้โลกแพ้
ครับ สวัสดีครับผม
อย่าให้ไปอยู่ในโอ่งนะ
ล้างแค่คนเดียวก็พอแล้ว
ไก่ย่างเลย
คนหนึ่งก็ไปก่อบล็อกนู่น
เฮ้ยไก่มันหายไปไหนหมดแล้ววะตะเสีย
เออ
งูมากินนี่
เราเป็นคนล้างนะให้จานชูไปก่อบล็อก
20ตัวนี้เหลือแค่นี้นี่
งานจะได้เร็ว
แล้วมึงไม่มาดูมั้งว่าไก่มันอยู่ยังไงงูมันเข้าไปวะ
โอ้ก็มาดูแล้ววันนั้นนี่
อ่า
งูนี่กำลังพาไก่เลยกำลังไล่ลีเลยนี่มากวนตีผมเลย
อะไร
โอ้นี่ ไปยีเละเลยว้านี่เสียงนี่ดัง
โอ้
เสียงไก่ ทรมานมากเลยนี่
แล้วมันได้กินไก่ไหมเราตกลง
ผมกินไก่ไง
ตกลงมันกิน
ชโลมน้ำยาแล้วครับ
งูมากินไก่
แซะจาระบี
อันนี้17 ตัวเนี่ยมึงกินหมดเลยเหรอ
ชโลมน้ำยาแซะจาระบีออก
โอ้นี่บอกมันผมจะตีอันนี้ให้มาดู ก็จะเยอะให้มา
วันนี้เขาให้ล้างรถครับจานชู
จะเยอะให้
เมื่อวานก็พากันมุงสันไทย
ผมกินหมดเลยกินได้เรื่องยังไงเรื่องแบบไหนนี่เพราะผมไม่ใช่ที่คนพอ วันนี้มีแน่
วันนี้ก็จัดล้างเจ้ามักทรีคันนี้
แน่นี้พรุ่งนี้ตอนบ่ายสั่งได้ละ
ช่วงล่างอยู่เต็มเลยนะรถคันนี้
เนี่ยดูนี่
ลอยเลอร์ไม่มีแตก แต่ฝาครอบนี้ไม่มี
เดี๋ยวไม่มี บอกให้รู้นี่ ทานไม่ได้เลย
อ่านนะ
มันเป็นยังไงมันไปฉีดอยู่แต่ที่เดิมนั่น
ฮะ
ฉีดที่อื่นมั้ง
โอ้เอาให้เอี่ยมนะ
โอ้ จะล้างยังไงมันก็ไม่เป็นรถใหม่หรอก
ฮะ
ล้างยังไงมันก็ไม่เป็นรถใหม่หรอก
เป็น
โอ
ล้างให้ดูสวยเลย
้ ก็แค่ดูสวยแค่นั้นแหละ แค่บุบเวทหน่อยหนึ่งตรงนั้น
ที่ว่าเอ๊ะไปทางไหนไม่เห็นมา
อืม
เงียบเลย คิดว่ากินตะกแตนปวดขาซะแล้ว
นี่ ทำธุระ
ฮะ
ไปทำธุระ
แล้วผักมี ทำไมไม่ yes นะ
อันนี้ก็ให้มาล้างรถก็ อันนี้เกลียวไฟทงไฟท้ายเจาะ แล้วก็ เจาะเอาน็อตออกครับน็อตมันขาดคา แล้วก็ใส่ไฟท้าย ทำสีหรือเปล่าเนาะรถคันนี้ หรือไม่ทำหรือจะขายแบบสภาพนี้
เงาแวบ
เงาเว็บใช่ไหม เขาไม่ทำสีป่ะ
โอ้ ตลกนี่เสียงดังแท้
ไป แก้มันออกไปหมาน่ะไปมัดมันไว้ทำไม
รีดผ้าเสร็จแล้วก็โดดเชือก
เราน้ำล้นแล้วนะ
รอรับลูกเสร็จแล้วก็ออกวิ่งต่อ
อ้าว ลองแล้ว ลองแล้ว ไม่เบาเสียงก่อนนะ
เชิญนากาชิมา
เบาเสียงตลกก่อน
เขาไม่เบาเนาะ นี่ ฉีดแล้วต้องเอาน้ำยาไอ้นั่นอีกทีหนึ่ง
ชโลมไปแล้วรอบหนึ่ง
ก็นั่นแหละแล้วก็ชโลมอีก ชโลมอีกรอบหนึ่งอีก
เอาให้มันเอี่ยมเลย
ก็นั่นแหละ
เอาอีกรอบหนึ่ง
ชโลมจนกว่ามันจะเปื่อยนู่นแล้วก็รถมันไม่เคยล้างเนาะ รถไม่เคยล้างมันล้างยาก
ขับอย่างเดียว
นั่นแหละ
ไม่ล้างเลย
ล้างอะไรจอดอย่างเดียว รถจอดดิรถคันนี้ก็จอด2 ปีนู่นแหละ
จอดยังไงจะระบีครุกนี่
ก็จอดจนจารบีแห้งอะไรแห้งหมดอ่ะ
รถจอดอะไรจะระบีอยู่ตรงบูมเต็มเลย
<laughs>
จอดไว้จนจารบีเน่า
ใช่ น่าจะให้ไปก่อคนหนึ่งล้างรถคนหนึ่งเนาะ
ฮะ
น่าจะให้ไปก่อบ้านคนหนึ่ง แล้วก็ล้างรถคนหนึ่ง
กำลังใจ
ดูอ่ะมายืนดู <laughs>
เดี๋ยวแกฉีดเสร็จผมก็ชโลม
เออรีบเซตรีบเซตเขาจะได้ชโลมเขาจะได้ช่วย
อ่ะเสร็จแล้ว
<laughs>
ครับนี่ฮะ
เออ
ฉีดให้สะอาดเลยฉีดอ่ะ
เออ
ฉลมรอบเดียวเองสะอาดเลย
มันต้อง2 รอบนู3 รอบนู วันนี้เป็นเด็กล้างรถซะแล้ว โอ้ย
ล้างรถก่อน